นี่ไงเจอแล้วกุญแจ เฮ้ยปอปอ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะ ฉันอยู่ที่ไหนดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัวอ้าวทำไมห้องนี้เข้าไม่ได้ฉันต้องหาห้องผู้จัดการอุ้ย เฮีย มีคนมาแอบมองด้วยเราต้องหาห้องโอ้ พ่อมีเฮียกูตกใจหมด acting ไปงั้นแหละไม่ได้กลัวหรอกนี่ไงห้องผู้จัดการเอาประตูล็อกต้องหากุญแจมาเปิดห้อง อุ้ยไม่ได้ตกใจหรอกทำให้มันน่ากลัวไปงั้นแหละบิ้วไปงั้นแหละ เจอแล้วกุญแจ ทำไมเพลงแม่งบิ้วอยู่ตลอดเวลาวะไอ้เหี้ยโอปอเดินทำอะไรอะ ทำอะไร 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 ฮะ <laughs> นี่โดนแฟนทิ้งเนี่ยเสียใจจนเอารูปภาพมาตีหัวตัวเองจนทะลุขนาดนี้เลยเหรอแล้วห้องผู้จัดการอยู่ไหนวะกูหลงทางนะเนี่ย อ๋อนี่ไงจำตุ๊กตาหมีได้ แล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้เปิดสิ มีอะไรอยู่ในนี้มีไฟฉายไฟฉายต้องเติมมีกุญแจค้นหาห้อง B ห้อง B ห้อง B อยู่ไหน นี่ไงห้อง B เจอแล้วห้อง B กุญแจโรงยิม นี่ไงกุญแจ โอ้ยเพลงมึงจะบิ้วไปถึงไหนวะ เปิดครับ ทำไมมันมืดอย่างนี้ คุณอยู่ในโซนปลอดภัย monster ไม่สามารถโจมตีคุณได้ฉันคิดว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังซุ่ม เราควรทำอย่างไร สำรวจเราต้องสำรวจก่อนเราจะมาดูกันว่าเอ้าแล้วโอปอมึงเรียกหนีออกจากโรงเรียนทำไม คุย ไม่ได้กลัวหรอก มาดิ รู้จักนักวิ่งมาราธอนเปล่า อันนี้นี่ไงโซนปลอดภัยฮะตรงนี้โซนปลอดภัยเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ดี อันนี้ห้องอะไรวะ โอ้ไม่ประตูถูกล็อก ฉันต้องการกุญแจ แล้วกุญแจอยู่ไหน แล้วมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไล่เซตหยอกกูทำไมแบบนี้มันวิ่งไม่ได้วะเดินช้าไม่ชอบเลย พ่อมึง กุญแจอยู่ไหน กุญแจ เอ้ยไก่มึงจะขันทำไมวะเดี๋ยวกูจับต้มเลย เหี้ยเขาอยู่ที่นี่ใครอยู่ที่นี่ ไก่มึงจะมาขันอะไรตอนค่ำวะ ฮะ แล้วเพลงในเกมแม่งก็บิ้วซะเหลือเกิน วิ่งบอวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปวิ่งไป ตามไม่ทันหรอกชิวน้องไม่ต้องกลัว ไก่แม่งก็ขยันขันซะเหลือเกินนะ
เฮ้ยมันมา
ใช่มันมามันตามอยู่ตอนนี้ แล้วกุญแจมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอเลยวะนี่ไงเจอแล้ว พูดปุ๊บเจอปั๊บ เฮ้ยปอเอาเทปดำไปปิดปากไก่ดิ เฉยเดินออกมากูเจอพอดีเลยห้องเมื่อกี้อยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไอ้ยขันทำไม อ่าฮะไปกันต่อ ดูเหมือนว่าจะมีประตูที่นี่ด้วย อาจมีกุญแจในล็อกเกอร์ กุญแจในล็อกเกอร์เปิดล็อกเกอร์ได้แล้ว ไก่มึงจะขันทำไมเฮ้ยเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะ กินต้มไก่ให้ดูนะฮะ นี่ไงเจอแล้วกุญแจ เฮ้ยปอ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะ มาแล้วจัดการเชือดไปเรียบร้อยแล้วไก่เวนเหี้ยขันอยู่ได้ ไปกันจ้า อุ้ย acting ไปงั้นแหละไม่ได้ตกใจหรอก ก็ทำท่าทำทรงตกใจไปให้มันดูน่ากลัวแค่นั้นแหละ อะไรวะ ไม่ได้อ่านเลย เอา กูตาย เลือกสำรวจโรงเรียนกูตายโดนผีเซ็ตหยอดกูตายเลยเดี๋ยวเราลองเลือกหนีออกจากโรงเรียนดูไปโอปอไปกันต่อหนีออกจากโรงเรียนนะค้นหาประตูทางออกประตูทางออกน่าจะที่เดิม แม่งเอ้ยเดินมาก็เจอมึงเลย ประตูทางออกก็น่าจะ ที่เดิม ตรงนี้ หรือเปล่า อ๋อต้องหากุญแจ กุญแจน่าจะอยู่ แถวแถวนี้ถ้าจะไม่ผิด ไม่ใช่ ตรงไหนวะลืมแล้วเมื่อกี้กุญแจอยู่ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่านี่ไง เปิดครับ มาจะเป็นยังไงมาดู ฉากจบนี้อยากรู้เหลือเกิน หากุญแจในล็อกเกอร์ มันอยู่ตรงนี้แหละที่เดิม อ้าวไม่ใช่เปลี่ยนที่เฉยเลย นี่ไงเปลี่ยนมาอยู่ตู้นี้ เปิด อุ้ย ตกใจรอบที่สองนี่แก อุ้ยไม่ได้ตกใจดิก็ acting ไปงั้นแหละมันก็ทำให้มันบรรยากาศน่ากลัวไปงั้นแหละจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวหรอก แล้วกูต้องมาทำอะไรเนี่ย ต้องกดให้มันต่อกันหรือเปล่า อ๋อต้องกดให้มันต่อกัน เรียบร้อยครับ อะไรจะเกิดขึ้น ไขรหัสเพื่อเปิดตรงนี้แล้วก็เอากุญแจไปเปิด ประตูแค่นี้ ง่ายง่ายเกินไปเปล่า <laughs> ง่ายเกินไปหรือเปล่า รู้สึกว่าแบบนี้เป็นยังไงครับโอปอน่ากลัว ให้กี่คะแนน
ให้0เลยครับ
เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you again ครับผม